สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับลุงบุญมา กะในรอบหลายงวดแล้วครับที่ว่าบ่ได้คุยและก็หลายคนครับถามหาลุงบุญมาเยอะพอสมควร มื้อนี้ ลุงบุญมาครับทักมาหาผม ปกติส่วนใหญ่คือผมจะทักไปหาแกแต่แกทักมาหาผม เพราะว่าแกเห็นผมลงลงวิดีโอเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่ หลายๆคนครับเนาะจะรู้ว่าลุงบุญมาคือ แกเนี่ย ไม่เคยเจอหลวงปู่สวงหรอกครับ จนเฒ่าล่ะก็ไม่เคยเจอ แกเห็นเหรียญครับแกก็เลยอยากจะ ดูแล้วก็อยากอยากได้ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าแกทักมาปกติตุ่มมงคลของแกคือแกก็ เช่าไปบูชาไปให้กับหลานหลายคนแล้วแต่เหรียญนี่คือลุงบุญมาครับแกอยากได้แล้วแกก็ สั่งกับผมไปจะเอาไปไว้ไปดูส่วนตัว ไม่ได้ให้หลานไม่เกี่ยวกับหลานเลยหลานได้ตุ่มไปหลายแล้วงวดนี้ครับแกก็เลยสั่งส่วนตัวเอาไปไว้เอง กราบขอบพระคุณลุงบุญมาหลายๆครับผมที่ว่า เช่าบูชาเหรียญกับผมไปนะครับเนาะหนึ่งเหรียญผมก็ให้ไปที่ หลวงปู่ไปหนึ่งเล่มเช่นเดียวกันกราบขอบพระคุณครับผม ส่วนหลายครับ ผม ส่วนหลายที่ว่าทักมาเล่าความฝันให้ผมฟัง ส่วนหลายก็จะเช่าคนละเหรียญสองเหรียญไปเช่นเดียวกัน มื้อนี้ครับผมขออนุญาตเล่าความฝันให้ฟัง เล่ากับฝันนะครับ งวดมีครั้งงวดหนึ่งครับที่ว่าแกเคยฝันเห็นช้างช้างตัวใหญ่มากแล้วลุงบุญมาครับแกตีเลขคือ ศูนย์ คือเก้าสองศูนย์ และก็มันมาออกงวดนี้ และแกก็เคยฝันในเลขสามตัวเช่นเดียวกันเนาะที่ว่าฝันว่าแกก็นั่งกินเหล้าอยู่แล้วก็เพื่อนครับ เพื่อนเรียกแล้วก็ชวนไปกินข้าวอยู่ที่บ้าน แล้วก็เลขมันออกที่บ้าน เป๊ะเลยนั่นแหละ สามตัวเลยครับ มือนี้ครับลุงบุญมาเพิ่นฝันว่าเพิ่นเนี่ย ได้ไปกินข้าวอยู่เถียงนาแล้วผีนาบอกเลข มันจะอาจจะออกเหมือน กับเลขเก้าสองศูนย์ก็ได้ ความฝันของเราครับเราฝันตั้งแต่เลขออก เราก็ฝันต่อเลย แล้วแกก็บอกว่าแกเนี่ยไปนั่งอยู่เถียงนา คือ เล่าเนี่ย อายุเยอะแล้วครับอายุเยอะแล้วแต่ในความฝันนะในความฝันเนี่ยเพื่อนบอกว่าเพื่อนเนี่ย ได้ไปไต่หนู ไปใส่บ่วง ไปดักหนูแล้วแกก็ได้หนูมา ซึ่งเวลาในความฝันคือเป็นช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืน เที่ยงคืนครับแกกลับไปย่ามหนู ไปย่ามหนูไปไต่หนูแหละแล้วก็ได้หนูมา หลายตัวพอสมควร แล้วแกก็ไม่ได้กลับบ้านเพราะว่า จากระยะทางตรงที่เถียงแกอยู่กลับบ้านนี่คือมันหลายกิโลแล้วมันดึกแกก็เลยไม่กลับ แกก็เลยไปอาศัยอยู่ในเถียงไม่รู้ว่าเป็นเถียงของใคร แกก็เลยไปนั่งในเถียงนั้นครับแล้วแกก็รู้สึกว่าแกหิวข้าว แกเข้าไปในเถียงมันเป็นหลังคาสังกะสี แล้วก็ไม่มีอะไร รอบข้างมันเป็นโล่งๆครับเถียงสูงประมาณเท่าเอว แกก็ขึ้นไปบนเถียง แล้วแกต้องตกใจครับ ในเถียงมันสะอาดสะอ้าน แล้วมันมีหม้อหุงข้าวมันมีพวก น้ำปูน้ำปลาน้ำมันพวก ทุกอย่างเหมือนกับ ทำกับพร้อมที่จะทำกับข้าว ตอนที่แกคิดว่าแกหิวข้าวเนี่ย มันไม่มีอะไรนะ มันไม่มีอะไรเลย หลังจากที่ว่าแกรู้สึกว่าแกหิวข้าวเด้ แล้วจู่ๆประมาณว่า มันมี ของเครื่องครัวเรือนครับ พร้อมที่ทำกับข้าวเลยไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วแกก็ <coughs> จุดไฟครับ จุดไฟถ่านนี่แหละครับ จุดไฟถ่าน แล้วแกก็ เอาหนูครับมาทำ มาย่างหอมๆมาย่างหอมๆแล้วแกก็หุงข้าว แปลกมากนะครับแกบอกว่ามันมีหม้อหุงข้าว แต่ ข้าวในหม้อมันก็มี ข้าวในหม้อมันก็มีแล้วแกก็ดังไฟโอ้ขนขี้ลุกเลยแกดังไฟครับแล้วก็ลกขนหนูเห็นขนหนูครับทำอย่างดีเลยครับแล้วก็ย่างหนูประมาณสามตัวครับย่างหนูสามตัว หอมห่วยๆเลยแล้วแกก็ไปทำน้ำพริก ทำน้ำพริกแบบพริกสดเลยครับตำตำ แล้วแกก็ กำลังจะกิน แล้วครับ <coughs> คนแก่โบราณเนาะบอกเป็นคนแก่โบราณอ่ะถ้าเป็นผมทุกวันนี้คือทางว่าเราไปที่ไหน คนเฮาต้องเอ่ยคำว่า มาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ปู่ย่าตายายสถานที่ทุกอย่างมาเด้อมารับเขามากินข้าวนำกันเด้อ แล้วก็เอาข้าวครับไปปรุงไปไว้ให้อีกมุมหนึ่ง แต่ในความฝันไม่ใช่อย่างนั้นครับในความฝันของลุงบุญมาอุ้ยขนคิลุกลุงบุญมาครับแกบอกว่า มาเด้อ ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางครับมากินข้าวนำกัน ขนลุกยาวเลยครับตอนนี้ คือแกเรียกให้เจ้าที่เจ้าทางครับมากินข้าวด้วยกัน แล้วจู่ๆครับมีผู้ชายร่างใหญ่ คนหนึ่งครับ มานั่งต่อหน้าต่อตากับลุงบุญมาปุ๊บ ลุงบุญมาครับขนขี้ลุกยาวเลยแค่แกเอ่ยวาจาเฉยๆครับแล้วจู่ๆมีร่างใหญ่ครับรูปร่างหนึ่งครับนั่ง นั่ง อ่าเขาเรียกว่าขัดสมาธิแล้วก็ อ่า ผ่าสโลงนะผ่าสโลงครับนุ่งผ่าสโลงแล้วก็ ยิบ อะไรเขาเรียกว่าหนู หนูหน้าทีย่างครับยิ้มย่างแล้วก็ ฉีก จิ้มแจ่วจิ้มน้ำพริกกินแล้วก็ตักข้าวกิน ลุงบุญมาก็หิวครับแกก็เลยไม่คิดอะไรครับแกก็กินด้วยกันครับสองคน นั่นละ หลังจากนั้นครับ ผู้ชายร่างใหญ่ครับกินเสร็จ แล้ว แกก็ ยิ้มให้กับลุงบุญมา แล้วก็พูดอะไรไม่รู้ครับลุงบุญมาแกฟังไม่รู้เรื่อง แล้วมันมีถ้วยครับใบหนึ่ง ถ้วยใบหนึ่งครับที่ว่าแกกินข้าวเสร็จ แกก็วางเป้งดังมากนะดังเป้งถึงนี่ หลังจากนั้นครับ ผู้ชายร่างใหญ่ก็หายไปเลย หนูนาสามตัวที่พากันกินครับหมด หมดเลยนะครับ กับแก้มก็หมดข้าวก็หมด เหลือแค่เม็ดข้าวอยู่ในจานข้าวของชายปริศนาที่ว่านั่งอยู่ แล้วก็ลุงมาครับแกก็ดูครับ แกกินข้าวไม่อิ่มแกเห็นข้าวที่ว่าเรียงกันอยู่ในถ้วยของชาย เรียนามปริศนาครับแกก็จะหยิบข้าวเม็ดนั้นเข้ามากินแล้วแกก็ เห็นตัวเลขอยู่ใน ถ้วย ที่ว่าเรียงกันครับ ลุงมาเห็นตัวเลขครับคือเลขสี่สองหก สี่สองหกที่แกเห็นในเลข เลขไอ้ข้าวเรียงกันครับ แล้วแกก็ตกใจ ไม่รู้ว่าแกตกใจตกใจอะไรครับเหมือนกับ มะพร้าวหล่นใส่หลังคาหรืออะไรสักอย่างครับตุ๊บแกก็สะดุ้งตื่น นี่คือความฝันของลุงมา เวลาไปซื้อเลขครับ ซื้อสี่สองหกก็จริงครับในถ้วยที่ว่าผี ผีเจ้าที่ครับผีนาบอกเลขสี่สองหกเวลาไปซื้ออาจจะไปซื้อศูนย์สองหก ห้าสองหก ก็แล้วแต่นะ นี่คือความฝัน ก็เป็นฝันแปลกๆเหมือนกันครับแต่แกเคยฝันเลขสามตัว ก็บ่อยเช่นเดียวกันครับ สิบเจ็ดมกราคมหกแปดครับลองพิจารณาดูครับ อ่า เนี่ยนะ สี่สองหก ศูนย์สองหกแล้วก็ห้าสองหกแต่ตัวเลขที่เห็นคือสี่สองหกครับตัวเดียว ไอ้ส่วนที่เหลือครับคือลุงมาแกตีเพิ่มเติม ก็ลองพิจารณาดูครับ วันนี้ก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณลุงหลายๆครับที่ว่าบูชาเหรียญไป หนึ่งเหรียญครับ หลายคนสนใจหรืออยากสอบถามก็ทักมาสอบถามนะครับทั้งเหรียญทั้งตุ้มก็ยังมีให้ทุกคนได้บูชาเหมือนเดิมครับแต่อาจจะมีจำนวนจำนวนจำกัดนิดนึงครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ผลิตขึ้นเยอะเพราะว่าอยากให้ทุกคนแบบ ได้บูชาแค่นั้นครับ มื้อนี้ครับขอให้ทุกครับช่วยเรียนหมานกับเลขความฝันของลุงมา